เกอแจเจ็บตายเป็นคลองบวเทียงแถบโเปรันเนาะว่ามือได้กับมือหนึ่งบอว่าจจนคือว่าคนด้วยเนาะมีจุดจบเรียว่ามีมองไปมองเดียวกันมันก็คือความตาย ชีวิตของคนฮอตอนยังมีชีวิตอยู่มันส้างน้ำทำบุญเขาวัดพังท่อมเนาะราะว่าเขาตายไปเดียวเนาะจะได้เป็นเอาตายไปเดียวจะได้บุญกุศลที่เขาได้เหตุไต่ส้างใยเนาะทำให้เขาขึ้นสวรรค์สรนพาหรือว่าไปพุกพูนทีดี bông không tông mượt, tông mượt nát, tông mượt, tông mượt, con mượt, tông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  พาพ้นก็บเป็นใจช่วงชการมือพ้นตกเกิดตากินบ่ได้คิ้ว

พ่อแม่ก็ได้ตายมีสาวประเดีเนาะเดือดที่โตคนเดียวแต่กับพี่น้องไอ้น้องกับพวกพี่ก็าพี่น้องเนาะนีนกมาสงสรหน่อยนึ่งบ่ได้อาุกูพันุให้พจพนให้บุน บ่มันบ่เดียวหรอกคนละขั้นตอนไปแต่ชั่วถ่ายไม่เข้าอีกที่กอลตัว่าเขาบุญมีโดดไปบาลาสุดท้ายของคนเฮาเนาะ เขาจะกะไต่าง yeah. ok ่ำหรักอนเดอย่างย่อมั็งเดงก้นเสียใจกับครอบครัวของผู้เกี่ยวเนาะในสุวนเสียดูอันท็นที่หก